สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาไปเที่ยว ตรัง แต่ลงเครื่องที่กระบี่ค่ะ อันนี้เราเดินทางไปกระบี่นะคะ แต่ประหนึ่งว่าเหมือนเดินทางไปต่างประเทศค่ะมีแต่ต่างชาติค่ะ ไม่มีคนไทยเลยค่ะ มีคนไทยอยู่สามคน
คนไทยค่ะ
ทริปนี้เรานั่งเครื่องไปลงกระบี่ เราเช่ารถจากกระบี่ไปตรังนะคะ คอยติดตามกันนะคะ ถึงกระบี่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงเราไม่ถึงรอรับกระเป๋าจ้า สวัสดีค่ะทุกคนถึงกระบี่แล้วที่แรกที่เราจะมาค่ะ สบายดีคาเฟ่เข้าไปกันค่ะบรรยากาศรอบๆร้านค่ะอาหารน่าทานนะคะเมนูเช้านี้ค่ะสปาเกตตี้ผัดทะเลตามด้วยกาแฟ
โอนโอนก่อนที่จะทำไอ้นั่นได้ใช่ไหมไม่ไม่เห็นในในนี้อะไรอ่ะ
ค่ะ มาดุมๆไปนู่นแล้ว ข้างล่างเดี๋ยวตรงนี้เหมือนมันจะร้อน
ไม่รู้จะให้คำจำกัดความว่ายังไงมันคือผัก
อันนี้อะไรนะ ใบเหลียงผัดไข่
ไม่ไม่เหมือนเลยปกติมันไม่มีน้ำแบบ
ใช่เหรอวะ
ใช่ใบเลี้ยงผัดไข่ถูก
ใช่ใช่แต่ว่าปกติมันจะแห้งๆเยอะ
อันนี้กุ้งสตอ
เออ แล้วไม่มีกะปิเหรอ
ปลาปลาอะไรขมิ้นนะ
ปลาอะไร
ปลากด
ปลาอ่อนปลา
ปลากด
ขมิ้น
อะไรสักอย่าง อะ อะไรกะปินะ กุ้งกะปิสตอรสชาติเป็นไงคะ
อ่อนๆค่ะ
อะไรคืออ่อนวะ
มันแบบไม่ได้รสชาติจัดจ้านแบบ
รสชาติภาคกลางไปหรอ
อืมใช่ใช่ใช่มันไม่เหมือนแบบว่ากลิ่น กลิ่นกลิ่นกะปิเยอะอะไร เหมือน
นี่จะลองชิมยำผักกูดค่ะ
ยำผักกรูดค่ะ ก็จะมีผักกรูดนะคะแล้วพริกนิดนิดนึงนะคะ
รสชาติค่ะ
อร่อยค่ะเปรี้ยว นิด รสกลมกล่อม ลงเกลือมันมันนิดๆด้วยนะ
ปลาทอดขมิ้นปลาอะไรไม่รู้ รสชาติ
อร่อย แซ่บ กรอบหอมอร่อย
หอมขมิ้น
หอมมาก เนื้อปลาก็นุ่มอร่อยค่ะ
เชลชวนชิมมาเอง
ใช่
นะคะอร่อยทุกอย่างเลย แนะนำเลยค่ะ ใครมาตรังมาร้านนี้ได้เลยค่ะ ดูหน้าคนกินค่ะ Street art ใช่ street art จ้า street art จ้า street art ที่นี่จะเป็นจุดๆนะคะ ต้องขับรถวน ถ่ายรูปจ้า นี่อีกมุมหนึ่งนะคะ อีกมุมหนึ่งนะคะ อะไรนะ มังกรเป็นอะไรนะ ไม่ได้ยิน
เป็นเรื่องเล่าของชาวตรัง
ว่า อย่าถามเยอะตอบไม่ได้
เขาบอกว่าภาพวาดเป็นการเล่าเรื่องของเมืองตรัง
จำมาแค่นี้จบ
ใช่ค่ะ
สถานีรถไฟกันตังจ้า มีของฝากด้วยนะ กระเป๋า เครื่องตาทางสะดวก เราเดินทาง เราเดินเท้ามาตั้งแต่ที่พัก เกือบสองกิโลค่ะ มาเพื่อร้านนี้ค่ะ ต้องลอง สภาพค่ะ เยินค่ะ สองกิโลเหงื่อซก <laughs> ร้านดังค่ะ ต้องไม่พลาด ร้านดังค่ะ ต้องมา กรอบดังค่ะ ต้องชิม มายั่วๆก่อนค่ะ สองเมนู หิวจัดขอชิมก่อนเลยละกันค่ะ อันนี้ยำไส้ตันค่ะ ลองชิม อร่อย อันนี้จะชิมก่อนค่ะ อร่อย แต่ว่าน้ำจิ้มหวานไปนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ชอบหวาน อร่อยไหมหรือหิวก็ไม่รู้นะคะ ดูจากสภาพ เดินมากินข้าวสองกิโลเดินกลับอีกสองกิโลสภาพ เจอร้านน้ำขิง บัวลอยคอยแฟนค่ะ แจกน้ำขิงค่ะ นะคะ บัวลอยคอยแฟน Morning ค่ะทุกคน เช้านี้ที่ตรัง กับร้านเจนกติ่มซำ กาแฟดำค่ะ คนรักสุขภาพอย่างเราต้องกาแฟดำค่ะ ส่วนคนไม่รักสุขภาพก็จะชาค่ะ
สดค่ะแต่ไม่ใหม่
<laughs>
ออกกำลังกายค่ะ
<laughs> นี่นะคะรักสุขภาพมากค่ะ ขนาดรออาหารยังต้องออกกำลังกายรอ
ไปทานค่ะ
<laughs> สุดยอดค่ะ เช้านี้ค่ะ อันนี้มื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงเนี่ยเยอะขนาดนี้ <laughs> กินคนเดียวเหรอคะ คอนโดสี่ชั้นเลยค่ะ โอ้เยอะเยอะมาก เยอะมาก หน้าตาฟินมาก อยากกินสุดๆแล้วค่ะป้า รอ รอเพื่อนถ่ายรูป
ถ้าเราเพื่อนถ่ายรูปค่ะ
<laughs> วันนี้เราจะพามาดำน้ำที่สี่เกาะค่ะ เกาะกระดาน เกาะที่สวยติดอันดับของโลกค่ะ ทัวร์เขามีอาหารเช้าให้ด้วยนะคะ แต่คนนี้ค่ะจัดติ่มซำมาแล้ว ก็ยังมาจัด อ๋อ สุขภาพค่ะ ผักผลไม้
เที่ยวจีนค่ะ นักท่องเที่ยวจีน ผัดทูน่า
นี่นะคะ มีอาหารด้วย เพื่อใครกังวลนะคะ ท่าเรือปากเมง อันนี้สำหรับทัวร์ซาลาวี ที่เรามานะคะ มีห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ หลังจากกลับมา มาอาบน้ำได้ ห้องน้ำโอเค สะดวกสบาย มีทั้งห้องน้ำ มีทั้งห้องสุขภัณฑ์ ห้องน้ำก็ไม่เว้นชั้น บรรยากาศรอบๆท่าเรือจ้า
นะครับอ่ะอันที่หนึ่งนะครับ ข้อเท้า ด้วยโอเคนะครับ ด้านหลังโอเคนะ โอเคด้านหน้าโอเคนะครับอ่าเริ่มจุดอันตรายแจ้งแล้วสามที่ ต่อมาห้องน้ำบนเรือจะมีให้วิ่งสองห้องแต่ขอให้ทุกคนเข้าใจไปในแนวทางเดียวกันนะครับ
มีเจ้าหน้าที่แนะนำความปลอดภัย
เรือลำนี้ไม่มีถัง
การใช้ชูชีพ
ทุกอย่างของทุกทางคือธรรมชาติโดยตรง เรือวิ่งอยู่จะหนักจะเบาได้ แต่เมื่อใดเรือจมของเบาอย่างเดียวหนักไม่เอา
ความปลอดภัยสำคัญ
เพราะทุกอย่างจะไปโผล่ตรงท้ายเรือ นโยบายความปลอดภัยในการลงเล่นน้ำเราไม่ให้ทุกคนลงตรงบริเวณท้ายเรือซึ่งมันจะชนกันในห้องน้ำ
เกาะกระดานจ้า เกาะสวยติดอันดับของโลก สวยจริง สีน้ำทะเลสวย แบบรอไปค่ะ ตากล้องยังไม่มีอารมณ์ถ่าย ถ่ายวิวไปก่อน <laughs> สวยค่ะ น้ำสวยมาก น้ำทะเลสีสวยมากเลย กันอยู่
ใช่ไหม
ได้เวลาขึ้นเรือแล้วจ้า ออกจากเกาะกระดานแล้ว เต็มอิ่มแล้ว จริงหรือเปล่าไม่รู้ ยังไม่เต็มอิ่มเท่าไหร่เลย สวยมาก นะคะ กลับไปดำน้ำต่อ เรือเรามารับแล้วจ้า อยู่นี่จ้า ปลาชิงชัง
เอารูปนี้ขึ้นในโปรไฟล์เอ้ยไม่ใช่ขึ้น แถวนี้ไม่มี ที่นี่ พามานิดนึงเพราะเขาบอกว่าสองร้อยรูปเดี๋ยววันนี้เขาจะให้รูปเขาบอกว่า